สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับศิรีวิวนะคะ
วันนี้นะคะเราจะมารีวิวน้องแคคตัสกันพร้อมวิธีการปลูกและวิธีการดูแลของเขาค่ะ
ก่อนอื่นเรามารู้จักชื่อของแต่ละคนก่อนนะคะ
สปอยนะคะ
ครีมค่ะ
แล้วส่วนเราเอมนะคะ
ไปดูกันนะคะว่าน้องมีสายพันธุ์อะไรกันบ้าง ไปดูกัน
ไปกันเลย
เรายกตัวอย่างมา 3 สายพันธุ์กันนะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้าง สายพันธุ์แรกนะคะก็คือแมมอิรุซามุหรือแมมปุยเมฆของเรานั่นเองนะคะ ลักษณะโดดเด่นของเขาก็คือจะมีสีเข้มๆแบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็จะมี ปุยเมฆนะคะ ปุยเมฆของเขาจะเป็นออกตุ่มตุ่มตุ่มปุยเมฆกลางๆนะคะ ทุกคนดูค่ะ เห็นไหมคะ
แล้วราคานี้ก็จะอยู่ประมาณ59 บาทนะคะ นี่เราก็จะมีกระถางแล้วก็มีแบบปุ๋ยมีดินให้พร้อมปลูกเลยนะคะ
ค่ะ แล้วส่วนค่าจัดส่งของเรานะคะ 3 ต้นนี้ถ้าสมมติว่าจะสั่ง 3 ต้นพวกเรามีบริการส่งให้ฟรีนะคะ ถ้าอยู่ในเขตมมสค่ะ
ใช่
ค่ะสำหรับน้องดาวล้อมเดือนของเรานะคะ จะนิยมเป็นการปักชำหน่อมากกว่านะคะ แล้วก็สำหรับวิธีการดูแลของน้องเขานะคะ สามารถรดน้ำได้ถึง 3-4 ครั้งต่อวันได้ค่ะ
น้องจะโดดเด่นในการเสริมบารมีอีกด้วยนะคะ
จริงค่ะ
ใช่
ส่วน ต้นที่3นะคะ อโลเวรานะคะ แคะหรือว่าปลาดาวเป็นไม้อวบน้ำนะคะ ตระกูลเดียวกับว่านหางจระเข้มีลักษณะเด่นคล้ายปลาดาวค่ะ แล้วก็กลีบจะมีหนามเล็กๆตรงนี้นะคะ นี่ทุกคนเห็นไหม นี่จะเป็นกลีบของน้องนะคะ เมื่อเลี้ยงไปถึงช่วงต้นโตแล้วจะมีลำต้นที่ออกไปทางใบหนาขึ้นค่ะ แล้วก็จะเริ่มออกแตกหน่อ จนออกเป็นทรงนิยมแบบนี้เลยค่ะ
ก็อย่าลืม สั่งซื้อกดไลค์หรือว่า
กดแชร์เพจของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ใช่ พบกับศิรีวิวใหม่นะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย